สู้ ข้าวจี่ ไข่ทั้งนั้น กี่ทาไข่เนาะ ข้าวมันห้อนอยู่ด้วยนี่ นี่ข้าวมันเย็นมันเหนียวมาก ถ้าเขากีทาไข่เนาะ โอ้เขาห้อนเขาต้องทำไงจะเหลือไว้กินก็วันตำหงจะหน่อยก่อน ก็มาห้อนแท้ ห้อนอีหลีเลยพี่น้องที่จริงต้องโรยเกลือก่อนแต่ว่าที่นั่นไม่ชอบปรุงหมดแล้วไง ก็เลยว่าไม่ได้เห็นข้าวเนาะ มันเหนียวคักแล้วเนี่ยอันที่บนเหนียวเอาไว้จะปั้นเพราะจะกินกับลาบเก่าที่เหลือหรือว่าหมูเก่าที่เหลือ แต่จะทำไหมเนี่ยเอาใส่นี่ไว้ก่อนนะใส่กับเขาไว้ก่อน อีกสักนิดหนึ่ง อันนี้จะทำแบบว่าเห็นไหมว่ามันก็ไม่เห็น ไม่โจ้ก็อยากให้เห็นว่าจะเห็นข้าวจี่ใส่กระทะ แล้วก็มีพวกนั่นแหละ <laughs> เฮ้ยเนาะ โอ้ข้าวมันเหนียวถ้าเราไม่ทำข้าวกี่มันก็กี่ทำแล้วมันไม่แห้งนะนี่ข้าวกี่เนี่ย ที่จริงเขาก็ปั้นเป็นกลมๆนะเนาะเนาะแต่ว่าอย่างว่าแหละ ข้าวมันห้อนนะเนี่ย โอ้ ข้าวห้อนนี่แหละ อันนี้ทาไข่เห็นไหม ให้ดูเนาะ เอามาทาไข่เห็นปะ อันนี้ไข่นะคะเห็นปะไข่ก็ปลาแดก บ้านเขานะไม่ชอบก็จะเอามาทาไข่เนี่ยนะ เปิดไฟใส่กระทะก่อนขั้นแรก อยากกิน เขาก็ไข่ทาก่อนได้ <laughs> ไม่เนาะ โอเคเรามาดูอยู่ในกระทะดีกว่าทันสมัย ข้าวกี่เนี่ยเขาทำตาม ข้าวกี่กระทะกระทะ ข้าวกี่อะไรก็ตาม เขาปรุงเหมือนดั้งเดิมคือใส่แต่ปลาร้านะคะ ปลาร้าผสมไข่นี่ <laughs> แตก ไม่เป็นไรค่ะ มันก็ผิดพลาดกันได้ เพราะมันแยกออกจากกันนะ มันก็จะแบบติดกันเอง ไข่ก็ปลาแดกนั่นพี่น้อง แซ่บแซ่บไม่ชอบกินแบบนี้มันน้ำหนักมันแน่นดีนะ เนื้อเราแน่นนะคะขาเนี่ยเป็นมันนัก เตะนักมวยปั๊บปั๊บเรา แล้วมันก็กินอ่ะนิ่มนะวางข้ามคืนยังนิ่มเลยข้าวอร่อยแน่นอน แซ่บแน่นอนนะ ตั้งใจทำ ไม่ได้ตั้งใจทำหรอก ข้าวเย็นมันเหลือเราต้องจัดการ ข้าวกีแตก <laughs> แต่ว่าไข่ใส่ไข่ได้ดี ข้าวมันเหนียวนะคะดูข้าวกีบ้านเฮานั่นแหละ ต้องคนอีสานเนาะเคยเคยกินใช่ไหม แซ่บแซ่บนะเพราะว่าต้องให้มันนัวจังหน่อยเนาะ อืม ห้าม <laughs> แซ่บมาซัวเขาเกียร์ ซัวเขาคือเลยเขา